ตัดเสวะโขปะนะภิกขุสะภิกขุโหนติอนุวัตตกาวัคควาทกาเอโกวาทะเววาตะโยวาเตเอวังวะทายุงมาอายสะมันโตเอตังภิกขุงกินจิอวจุตถะธัมมวาทีเจโสภิกขุวินะยะวาทีเจโสภิกขุอัมหากันเจโสภิกขุฉันทันจะรุจินจะอาชายะโวหรติชานาติโนภาสติอัมหากัมเปตังขมติติ เตภิกขูภิกขูหิเอวะมัสสุวาจนียามาอายสะมันโตเอวังอวจุตถะนาเจโสภิกขุธัมมวาทีนะเจโสภิกขุวินะยะวาทีมาอายสะมันตานัมปิสังฆเปโทรุจิตถะสะเมตายสะมันตานังสังเคนะสะมะโคหิสังโฆสัมโมทมาโนอวิวะทะมาโนเอกุเทโสภาสุวิหรติติ เอวันจะเตภิกขูภิกขูหิวุจจมานาตะเถวะปะคันหยุงเตภิกขูภิกขูหิยาวะตติยังสมนุภาสิตพาตัสสะปฏินิสักขายะยาวะตติยันเจสมนุภาสิยะมานาตังปฏินิสัชเชยุงอิเจตังกุสลังโนเจปฏินิสัชเชยุงสังฆาทิเสโส